ท่านผู้ทดลองขับทั้งหลายนะคะ เป็นจังใดเนาะได้ขับแทรคเตอร์จอห์นเดียร์เฮาแล้วนะจ้า
ก็ดีอยู่ มัน
ครับดีอยู่ครับพวงมาลัยกะนิ่ม
สั่ง พวงมาลัยแห่งกับเบาดี
อยากได้จะขายแพงหลายมีส่วนลดหลายๆแน่
มันเพราะว่ามันตัวนี้มัน เป็นไฮดรอลิกนะ
อ่า
อื
อยากมักโยแต่
ดี
ม
ว่าจะขายแพง
อยู่ดีอยู่
พวงมาลัยเบาดีมันบ่
หลาย
เบาดี
จ้าอ๋อบ่แพงดอกพ่อ
บ่
ขายให้อยู่แมันบ่
จ้าบ่แพงจ้าบ่แพงบ่แพงจ้าเดี๋ยวไอ้เปิด
ขายให้อยู่เพิ่นบ่แพงดอก
เปิดโชว์รูมนะคะกำลังเฮ็ดโชว์รูมอยู่เดี๋ยวเฮ็ดโชว์รูมเสร็จนี่ก็คือถ้าลูกค้าผู้ใดที่ได้ไอ้เข้ามาเป็นสมาชิกจอห์นเดียร์ของเฮานี่ ก็จะมีบัตรจับรางวัลมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยนะคะ มีทองมีมอเตอร์ไซค์มีของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เหมือนกันนะคะ ไปร่วมจอยร่วมสนุกด้วยกันนะคะ เบอร์โทรที่ให้มานะคะ ที่อยู่เบอร์โทรที่ให้มานะคะ ก็จะมีจดหมายนะจดหมายมาหามาเยี่ยมมาชมมาเชิญชวนถ้าเทื่อว่าได้เปิดอ่าโชว์รูมหรือว่าจัดโปรโมชั่นต่างๆนะจ๊ะก็จะส่งมาให้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้นะคะ เบอร์โทรโทรชวนเชิญให้ไปร่วมมาจอยนำกันนะคะ